สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มนะครับ เลขกลุ่มที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับกลุ่มวันนี้คือกลุ่ม 4915 นะครับ 4915นะเป็นกลุ่มที่ เรียกว่าสำหรับผมเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการเรียนรู้นะการเรียนรู้การทำงานนะครับการวางแผนการความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรพวกนี้ซึ่ง4กลุ่มเนี้ยน่าจะโดนสลับเยอะที่สุดในบรรดาเลข4กลุ่มนะกลุ่ม4ตัวสลับเยอะมาก4 1 1 4 5 9เนี่ยสลับกันแบบไปมาแล้วขอกันบ่อยมากนะครับ น่าจะครบแล้วมั้งไม่แน่ใจนะครับแต่อาจจะมีพวกลงท้าย4ที่ไม่ค่อยมีใครขอนะ อ่ะโอเคเรามาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี 4994 91 19 แล้วก็ 1551 นะครับทั้ง3คู่คุยทำรีวิวภาพรวมไปเรียบร้อยแล้วกลับไปดูย้อนหลังเพื่อประกอบ เขาเรียกว่า ประกอบการขยายความนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับหรือใครจะดูเลขกลุ่ม3ตัวก็ทำไว้แล้วเช่นกันนะครับก็จะเป็นกลุ่ม 194491 แล้วก็ 519915 นะครับเลขคู่อ่านแบบภาพรวมเลขกลุ่ม3ตัวก็อ่านแบบภาพรวมแต่ว่าจะมีดีเทลเรื่องของการลงตำแหน่งว่าถ้าเกิดสมมุติไปอยู่ตรงหน้า แถวกลางๆแถวท้ายๆจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้สลับตำแหน่งหรือไม่ได้ fix ตำแหน่ง นะครับพอเป็นแบบนี้มันก็เลยจะดูแบบอาจจะไม่ได้ลงลึกเท่ากับ4ตัวแต่ถ้าใครจะ fix 4ตัวต้องขอเป็นเลข4ตัวนะครับผม โอเคมาเข้าสู่การรีวิวของเลข4ตัวกันเลยนะครับ พอตั้งชื่อว่าผมคุยตั้งชื่อว่าหลักการที่สื่อสารแน่นอนว่า เป็นคนเป็นที่เกี่ยวกับความคิดการ แนวทางในการลงมือปฏิบัติว่าเขาต้องชอบทำยังไงแล้วก็คิดยังไงอะไรเงี้ยขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนแล้วกันครับคนลงท้ายเลข5ครับ เลข5เนี่ยเวลาเราพูดถึงเราจะชอบบอกว่าปิด5สติปิด5สติ <coughs> คุยพูดในแทบจะทุกคลิปนะครับว่าเลข5เนี่ย มันไม่ใช่สติไม่ใช่ตัวสติแต่เลข5แนวทางที่เป็นเลข5เนี่ยเป็นแนวทางที่สู่ การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่นวิธีของเขาก็คือเป็นคนที่ เลข5สะท้อนแนวของ ช่างคิดช่างพิจารณาเจออะไรก็จะแบบคิดก่อนว่าจะต้องยังไงไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะต้องเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนเพราะนั้นมันก็เลยเป็นการลักษณะของจุดด้อยของการที่มี5ท้ายเนี่ยมันก็เลยอาจจะแบบ บางครั้งบางคราวที่ต้องตัดสินใจเร็วๆฉับไวเนี่ยมันอาจจะช้ากว่าเลขอื่น เนี่ย ผมจะบอกให้ว่า มีสติ มัน ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของช้าผิดปกติหรือว่าเราต้องคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนหรือว่าต้อง คิดให้เร็วขึ้นน่ะเหมือนว่าบางเรื่องบางอย่างมันทันทีทันใดเนาะแบบอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นการ ขัดในเรื่องของเขาเอ้ยตกลงมันมีสติจริงหรือเปล่า ถ้ามีสติมันต้องตัดสินใจเร็วกว่านี้สิ นึกภาพออกไหมเลขมันบอกทางของมันแต่มันไม่ได้ บอกว่าเอ้ยคุณมีสติต้องให้สติโดยเร็วอย่างเงี้ยนึกออกไหมคำว่าสติเนี่ยสำหรับผมมันก็เลยอยู่ที่ตัวคนไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข สมมุติว่าคนมีอย่างของผมมีเลข3อย่างเงี้ย ถามว่า วิธีการที่ผมจะคุมให้เกิดสติเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะพื้นฐานของเลขสิ่งที่มันเป็นมันจะเป็นลักษณะของการแบบคิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บอะไรที่มันเคยเป็นสัญชาตญาณที่ส่วนใหญ่แล้วคุยจะบอกว่าเลขมันเลข3กับเลข8ส่วนใหญ่เป็นเลขที่ใช้สัญชาตญาณ ก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันจะเร็วขึ้นครับ ซึ่งมันดีกว่าเลข5แน่นอน แต่ถ้าถามว่าเลข5ใช้สัญชาตญาณได้ไหมก็ได้แต่นานหน่อยใช้เวลาหน่อยฉันเคยทำแบบนี้ อะไรเงี้ยฉันเคยทำแบบนี้ ฉันจะทั้งพยายามทำเขียนแบบสมมติว่าเราเขียนขั้นลายมือเงี้ย5ก็จะค่อยๆเขียน แต่ถามว่าผลออกมามันจะสวยๆมันก็สวยแต่ถ้า3เนี่ยถ้าเคยทำจนชินนะเขาจะเขียนเร็วด้วยแล้วก็สวยเหมือนเดิม นึกภาพตามนะครับเพราะฉะนั้นความเป็น5เนี่ยสำหรับผมก็คือมีแนวทางการสู่การคิดการพิจารณามันก็ไปสู่การที่มีสติง่ายกว่าเลขอื่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวสติ ที่จะพูดให้จับประเด็นให้ฟังคือตรงนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็หลายคนจะได้ไม่ต้องเอาเก็บไปคิดกันว่า อุตส่าห์มี5แล้วยังไม่ช่วยเลยเหรอยังไม่ฉันไม่ได้มีสติเพิ่มขึ้นเลยเหรอ <laughs> มันจะได้ไม่เข้าใจตัวเลขผิด เลขมันบอกแค่ทางครับคนสติต้องอยู่ที่คนต่อให้คุณอย่างผมมีเลข3เนี่ยถามว่าโอเคผม ขับรถขับอะไรขับลาอะไรรวดเร็วอะไรก็คือถ้าเกิดว่าอะไรผมไม่เคยไป ผมก็จะ คิดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะมีเลข3จะไม่คิดมันไม่เคยมาก็ต้องขับช้าหรือไม่เคยมา คือสัญชาตญาณตัวเองจะบอกว่าไม่เคยมา มันสัญชาตญาณจะบอกว่าไม่เคยมานะ มันต้องช้าไว้ก่อนนึกภาพใช่ไหม ผมว่าสำหรับผมเลยมีลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น5ต่อให้เคยไปหรือไม่เคยไป ก็ช้า ก็ต้องมองตลอดไม่ได้ขับรถบนถนนมันต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็จะต่างกัน อ่ะนี่คือจะได้ทำความเข้าใจมันถูกนะครับ แต่ที่เหลือจุดเด่นนะเป็นคนที่มีความรอบรู้มีปัญญาดีมั่นใจตนเองนะครับ โอเคไหมก็โอเคแล้วแต่คนชอบนะ แต่คราวนี้ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1บางคนถามว่าวันก่อนมี51วันนี้15ต่างกันยังไง คือ1ก็ตัดสินใจเลย ชอบหรือไม่ชอบ50-50เอากับไม่เอาแต่5เนี่ยพิจารณาก่อน อาจจะเอาทั้งหมดก็ได้หรืออาจจะไม่เอาเลยก็ได้ แต่ให้โอกาสในการพิจารณาสิ่งนั้นก่อน นะถามว่าใครเร็วกว่าแน่นอนก็ต้องเลข1แต่จะเร็วกว่า นะครับแต่พอเป็น15ปุ๊บ5เนี่ยถึงจะพิจารณาสิ่งที่เข้ามาถ้าเกิดว่ารับแล้วเกิดว่าเอานะ เขาจะพยายามทำสิ่งนั้นนะ ให้ประสบความสำเร็จจากแนวทางที่เขาคิดมาแล้วปึ๊ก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  ได้ดี ส่วน51ก็คือเลือกแล้วค่อยไปจัดแจงส่วน15คือเลือกก่อน ไอ้51คือ ตัดสินใจว่าเอานั้นแต่เขาชอบอย่างนั้นเขารู้อยู่แล้วมันจะเร็วขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรเขาก็ปุ๊บแต่เวลาจะเอาไปทำเขาจะค่อนข้างจะจัดแจงเป็นระเบียบว่าจะต้องงี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่า51มันตัดสินใจดูดีดูดีที่ว่ามันเร็วแล้วก็ชัดเจนส่วน15เนี่ย เอาที่ชัวร์ก่อน เลือกคัดสรรก่อน อย่าพึ่งด่วนตัดสินใจ ค่อยๆพิจารณาแต่เมื่อไหร่ที่ผ่านการพิจารณาไปแล้ว แน่นอนว่านั่นคือสุดยอดของไอเดียของความคิดที่จะนำไปต่อยอดได้แล้วล่ะ คราวนี้จะไม่ช้าในการถ่ายทอดซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นเลข9ด้วยตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ยิ่งเป็น915นี่คือเมื่อไหร่ที่พิจารณาสิ่งไหนมา จับประเด็นได้ ทำให้มันเกิดขึ้น ได้อย่างโห หลากหลายแนวทางอ่ะ แต่นี่คือสิ่งที่เลือกไว้นะสมมุติว่าคุณอยาก ถ้าเป็น915ถ้าเทียบกับนักเรียนมันจะง่ายหน่อย ถ้านักเรียนคนนี้ชอบวิชาคณิตศาสตร์เขาเลือกแล้วจะเรียนพิจารณาจากหลายๆวิชานั่นคือความเป็น5ก่อนนะครับ เลือกว่าจะเรียน คณิตศาสตร์เขาก็จับมาที่เลข1ปุ๊บเขาจะพุ่งตรงไปเลยแล้วคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะต้องเรียนยังไงเขาจะแตกทางออก นึกภาพออกใช่ไหมครับนี่คือความเป็น915ทำให้คนที่สมมติถ้าตัดออกจากเรื่องเรียนเป็นเรื่องทำงานอยากจะตัดสินใจทำเรื่องเนี้ย มุ่งมั่นตั้งใจทำไปแล้วก็ทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จ ประมาณนั้นคือ915ท้ายนะครับประมาณนั้น นี่คือจุดเด่นซึ่งส่วนตัวคุยชอบไหมชอบมากชอบมาก ถ้าอยู่ท้ายนะชอบมากนะครับ ตำแหน่งแต่ว่าตำแหน่งที่ทำให้กลุ่มนี้ดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นก็คือตำแหน่งการทำงานเป็นเลข4เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนลงมือทำสิ่งนั้นเองแต่เป็นคนที่ เผยความรู้ความคิดทักษะแนวทางที่เขาเรียนรู้มาหรือเขาตั้งใจทำมาให้สู่คนอื่น ไปสู่คนอื่นนะได้เก่ง นะครับที่เป็นที่มาที่ไปของชื่อวันนี้ก็คือ หลักการที่สื่อสารคือเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องประมาณไหนอะไรไง คือถ้าเป็นเลขอื่นเช่นถ้าเกิดเป็น8915วิธีการคือเขาก็บริหารทำเองเลย แต่ถ้าเป็น4915คือเขาเอาคิดแนวคิดออกมาแล้วก็เอาไป connection ไปส่งต่อให้คนอื่น ซึ่งทำให้ การเปรียบเทียบนะครับจะได้มองเห็นภาพก็คือ 8915 จะเป็นลักษณะของผู้บริหารที่จะเอาไอเดียไปลงสู่ ทีมงานหรือบริษัทแต่เป็น 4915 อาจจะเป็นไม่ใช่ผู้บริหารแต่ว่าเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า ผู้ส่งสารน่ะ หรือผู้จัดการหรือคนอะไรที่จะแบบรับนโยบายมาแล้วก็ส่งต่อ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนเดียวทำงานคนเดียวก็จะเหมือนว่าเอาไอเดียน่ะไปขายอ่ะไปขายไปเชื่อมโยงคนข้างนอกได้ดี เพราะนั้นคนที่เป็น 4915 ส่วนใหญ่แล้วก็ดูที่ว่าตัวเองอยู่ในวาระอะไร อาจจะไม่เด่นเรื่องของบริหารก็จริงเพราะถ้าเป็น 4915 อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้เจอเมื่อกี้ 89 เนี่ย อาจจะไม่เด่นเรื่องของการบริหารก็จริงแต่ตัวเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการในส่วนที่เป็นของตัวเองได้เก่ง เชื่อมโยงสู่คนอื่นได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงานที่เกี่ยวกับการสร้าง connection กับคนเยอะๆ กับใครก็ได้หรือพวกทำเกี่ยวสื่อโฆษณาหรือว่าอยู่ในยุค9เนี่ยโอเคเลยนะครับใช้เลขนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าคุณนำเสนอสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอให้กับสังคมให้กับ ปลายทางได้เก่ง นะครับแล้วก็บางคนน่ะเคยได้อ่านเขาว่า49ที่พูดภาษาต่างประเทศเก่งใช่ไหม คือเขาสามารถ connection กับคนที่อยู่ทั้งใกล้ทั้งไกลได้ เขาทำได้หมดไงเพราะนั้นถ้าอยู่เจอตัวก็อาจจะคุย connection ได้หลากหลายคือถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะพูดแบบคนนั้นฟังไม่รู้เรื่องเขาจะใช้ภาษามือช่วยนึกภาพไหมเขาเน้นไปที่ผลของการสื่อสารว่าเขาจะสื่อสารยังไงให้ปลายทางเข้าใจเพราะนั้นความหลากหลายแต่ถ้า คนนี้ไม่ได้ถ้าพูดถึงต่างประเทศคือคนนี้ไม่ได้พูดภาษาไทยนะ คุณก็จะใช้ทักษะอะไรก็ได้ถ้าสมมติว่าถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษเงี้ยเขาก็ หาทักษะอ่ะฉันก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษเขาก็ ใช้ทักษะนั้นเป็นคนที่ใช้ทักษะในการสื่อสารนะ connection คนได้เก่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับ 4915 ท้าย จุดด้อยของกลุ่มนี้นะก็มีแน่นอนก็คือ ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองแล้วไม่ค่อยฟังใคร มันจะไปของมันเลยเพราะมั่นใจว่าจะต้องทำได้เพราะส่วนใหญ่แล้ว ที่ผมสังเกตคนที่ใช้159หรือ99หรือ55หรืออะไรพวกนี้เยอะๆนะ มีความมั่นใจสูงแล้วไม่ค่อย คือ ไม่ต้องไปพยายามเข้าใจเขาอะ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจตัวเราเองคือเขาจะมีเหตุที่เขาจะต้องไปอยู่ในจุดเพราะเขาต้องเป็นคนนักวิเคราะห์นักอะไรพวกนี้เขาต้องอยู่กับตัวของเขาเองก่อน แล้วเสร็จปุ๊บโชคดีว่ากลุ่มนี้มีเลข4ข้างหน้านะทำให้เดี๋ยวสิ่งนั้นนะเขาจะมาสื่อสารกับพวกเราเอง นะครับไม่ต้องไปทำความเข้าใจตามเขาเหมือน เวลาที่เราแบบให้กลุ่มเพื่อนที่เป็นเด็กเนิร์ดๆอ่ะ เราเรียนวิทยาศาสตร์เฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องนี้ให้กลุ่มนี้เขาไปคิดก่อนนะเดี๋ยวเขามาบอกเราว่าต้องทำยังไง นึกภาพไหมประมาณนั้นอ่ะ4915เป็นประมาณนั้น เพราะนั้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์อะไรสิ่งต่างๆกลุ่มนี้ทำได้ดีนะครับอ่ะคราวนี้ มาพูดถึง4ตัวหน้ากันบ้าง คราวนี้4ตัวหน้าข้างหลังนี่เก่งคิดเก่งอะไรพวกนี้ใช่ไหม ส่วนข้างหน้าข้อดีนะที่เกิดที่ด้านหน้าสุดมันเป็นเลข4เขาเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างจะผ่องใสยิ้มง่ายยิ้มเก่ง แต่ เขาจะมีความ ผมจะเรียกว่าไงดีอะ เป็นคนคล่องๆอะเป็นคนแบบ ยิ้มแล้วก็ไปอะ <laughs> นึกออกไหมยิ้มแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอะยิ้มแล้วก็แบบ เอาสวัสดีไปก่อนนะอะไรเงี้ยเป็นคนประมาณนี้ไม่ค่อยสนใคร <laughs> มั่นๆหน่อยมั่นๆยิ่งเอกลักษณ์เป็นเลข5ด้วยเขาจะเป็นคนที่แบบมั่นใจมากว่าจะต้องสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นคือมาดแบบเนี้ยมาดนิ่งๆแข็งๆอย่างเงี้ย มันไปโดดเด่นในเรื่องของ ความมั่นใจอ่ะความมั่นใจมันได้เรื่องของความ น่าเชื่อถือ ในลักษณะของเชิงทักษะทางวิชาการเชิงอะไรเป็นพวกครูบาอาจารย์ เป็นระดับหัวหน้าอะไรพวกเนี้ย อาจจะแบบ ถามว่าชอบเข้าสังคมไหมก็เข้าได้ แต่ถ้าถามว่าคุยเล่นคุยสนุกไหมอันนะอาจจะไม่ค่อยคุยละอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนคุยชอบคุยเล่นคุยสนุกคือพูดแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงจัง เรื่องที่แบบต้องนี่หน่อยอันนี้นึกภาพออกใช่ไหมต้องแบบต้องมีหลักมีสาระหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โชคดีที่ข้างหน้าเป็นเลข4อย่างน้อยก็ยิ้มได้ เป็นคนที่ ยิ้มเก่งครับแต่พอคุยสักพักเอ๊ะ ยิ้มเก่งนะนี่เขาฟังเราหรือเปล่าวะ <laughs> อาการแบบนี้จึงทำให้ความรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ดูดึงดูดเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเขาได้ก็ไปอยู่ในกลุ่มหรือว่าพูดคุยนะแต่ห้องประชุมที่ประชุมที่ถกสัมมนาต่างๆหรือที่แบบต้องฮอที่ต้องมีการปาฐกถาอะไรพวกนี้กลุ่มเนี้ยที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยบุคลิกมันเนี่ยทำได้ดี นะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เรื่องเสริมนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นเรื่องของการคิดการวางแผนเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเขาทำได้ดี จะใช้จ่ายอะไรนู่นนี่นั่นคิดตลอดว่าจะต้องแบบไหนแบบนี้แต่ถ้าถามว่าหาเงินเก่งมากไหม ก็ ผมว่าถ้าเป็นมนุษย์ที่อยู่มนุษย์เงินเดือนหรืออยู่ในองค์กรหรือว่าเป็นข้าราชการโอเคเพราะว่านี่มันได้เงินตามขั้นอยู่แล้วเพราะเขาทำงานดีใช่ไหมล่ะมันก็ได้ตาม step อยู่แล้วแต่ถ้า เป็นแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้านู่นเนี่ยเงินที่จะได้มาส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากความน่าเชื่อถือของร้านของคุณหรือผลิตภัณฑ์ของคุณ มากกว่าการที่จะแบบ หาอะไรก็ได้ไปเล่ขายอะไรขนาดนั้นไม่ใช่เหมือนเวลาเรา ลักษณะเหมือนแบบถ้าคุณต้องการสนใจในสินค้าของผมเนี่ยเข้ามาชมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าอย่างนี้ แต่เขาจะไม่ใช่แบบเป็นพวกแบบ คือเขาอาจจะ connection คนได้แต่ว่าคุณต้องมาคุยกันก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ทำให้การหาเงินเขามันอาจจะดูแบบไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เต็ม10ผมให้สัก7แล้วกัน10 10ให้7กลุ่มนี้ภาพรวมก็ประมาณ 7.5 นะครับให้ประมาณ 7.5 ถึง 8 นะครับ ทำไมถึงได้ถึง 8 แต่ว่าจำนวนไม่เยอะก็จริงแต่เขาจะใช้จ่ายแต่ละทีเนี่ย มันรู้ว่าต้องใช้ทำอะไรไง มันจะค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าทำใช้เงินเป็นระบบหน่อยคราวนี้มันก็เลยแบบดูแลการเงินได้ดีมีเท่าไหร่ก็ดูแลได้หมดนะครับ ประมาณนี้บางคนงงว่าเอ๊ะ บางเลขนี่หาเงินได้30เลยเต็ม100เต็ม10กูให้เกินไงแต่ทำไม ได้8เท่ากับกลุ่มเลขนี้เลย ก็เพราะว่าพวกเลขหาเงินเก็บเงินไม่เก่งครับ มันไปหมดอะ ใช้มาก็แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบหามาใช้ไปอันนั้นเหมาะ แต่ถ้าคุณลักษณะของเอ้ยรายได้มันเท่านี้นะต้องประมาณนี้ประมาณนี้นะ อยากจะแบบเก็บหอมรอมริบค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเดี๋ยวมันก็มีสักวันจะแบบดีขึ้นก็เอากลุ่มนี้ มันเป็นแนวทางการใช้เงินนะครับคุณจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์คุณหรือว่าการเงินคุณคล่องแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์คุณถ้าต้องการหาก่อนนะไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องหาก่อนก็เอาเลขหาเงินไป แต่ถ้าต้องการแบบบริหารจัดการให้เงินมันลงตัว คือมีเงินอยู่แล้วหรือว่า เป็นลักษณะของ เราทำงานแบบเป็นระบบเป็นข้าราชการไงผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะครับอ่ะนี่เรื่องของการเงินสุดท้ายเรื่องของความรัก ต้องคิดต้องพิจารณาต้องมีลำดับต้องถูกสเปคนู่นนี่นะเรื่องเยอะ <laughs> แต่ถามว่ารักคนเป็นไหมก็ต้องรักเป็นเลยนะครับแต่เขาจะมีเงื่อนไขว่าคนที่เขาจะรักชอบก็ต้องประมาณนี้ประมาณนี้ช่างเลือกหน่อยคิดพิจารณาหน่อยว่าจะต้องประมาณไหนอะไรถ้าเกิดว่าลงตัวสเปคก็ได้คุยกันก็รู้เรื่องก็อยู่กันยาวๆได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะดูไม่ได้เป็นเลขสายเสน่ห์สายอะไรเป็นเลขของเหตุและผลคบกันด้วยเหตุและผลว่าโอเค เหมือนทำดีลอ่ะ ผมเคยอ่านหนังสือของนักเขียนท่านหนึ่งเขาบอกว่าความรักก็เหมือนกันการดีลกันอ่ะ ของคนสองคน <laughs> ทำธุรกิจเรื่องของ การทำธุรกิจร่วมกันในการใช้ชีวิตว่าจะอยู่ร่วมกันหรืออยู่จาก4915แต่ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าเอ้ยโอเค เรามีอะไรที่ต้องแบบขาดแล้วเติมกันนะอะไรเงี้ยมาอยู่ด้วยกันดีกว่าถ้าทุกอย่างโอเคก็ยาวๆแต่พอมานั่งนึกเอ๊ะความรักมันต้องเป็นเรื่องของแรงดึงดูดนู่นนี่นั่น แบบต้องมีการ อะไรนะเติมพลังแห่งความรักอะไรกลุ่มนี้ไม่ใช่อยู่เพื่อเหตุผลว่าโอเคมันเข้ากันได้ไหมประมาณนั้นนะครับความรักก็ออกประมาณนี้อ่ะ นั่นคือภาพรวมทั้งหมดของเลขวันนี้ที่นำมาฝากกันนะน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะ แต่แน่นอนว่าจุดเด่นของเรื่องนี้คือเรื่องของการทำงานถ้าเป็นนักเรียนก็เรื่องของการเรียนรู้ นะครับการต่อยอดนะครับการทักษะการเรียนรู้อะไรเงี้ยถือว่าดี นะก็ลองไปพิจารณาดูว่า ตัวเองมีเลขกลุ่มนี้ไหมส่วนคนที่ขอมาก็น่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับหรือใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสอบถามมาได้ที่ Channel YouTube kruakeforecastเพจkruakeforecastนะครับแล้วก็เดือนสิงหาคมนะครับผมจะเริ่มเปิดคอร์สนะเปิดคอร์ส อันนี้เป็นเชิงลึกเลยนะครับเป็นคอร์ส advance เลยนะครับ ก็รับสมัครไม่เยอะนะครับจำนวน5ท่านตอนนี้สมัครมาแล้ว3ท่าน แต่มันมีสมัครล่วงหน้าจากรุ่นที่แล้วมาก่อน2ท่าน <laughs> เพราะนั้นจะเหลือที่สมัคร ว่างอยู่หนังสือเหลืออยู่4เล่มใครสนใจก็มาเรียนได้เป็นเรียนแบบออนไลน์นะครับอยู่ประเทศไหนก็เรียนได้นะครับผมยังไงก็สนใจก็ทักเข้ามานะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทุกคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ